ตอนที่ 9 ไปทำงานมาเลเซีย เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ พบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้อีกครั้งนะคะ โดยในวันนี้มีดิฉันย่าอาลีค่ะ มาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และดิฉันอัศรารัตการันค่ะ
คุณผู้ฟังคะ จากการที่เราเข้าไปเก็บข้อมูลในชุมชนเราก็ได้พบเห็นว่าคนในชุมชนตันหยงลูโละนะคะ มีอาชีพหลากหลาย แต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ไปทำงานข้างนอกหมู่บ้านนะคะ อย่างเช่นทำงานโรงงาน ไปทำงานมาเลเซีย ก็เพราะว่าผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรในพื้นที่ลดลงนะคะ
ใช่ค่ะ
จึงทำให้คนออกไปทำงานนอกพื้นที่มากอย่างเช่นได้รับข่าวว่าไปทำงานมาเลเซียนะคะ
ค่ะ
คุณอัศราคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะจากการที่เราได้เข้าไปสอบถามข้อมูล ชุมชนที่อยู่รอบอ่าวปัตตานีนั้นนะคะ ก็จะมีชุมชนตันหยงลูโละนะคะชุมชนบลาโหมนะคะเราก็ได้ทราบข้อมูลว่าจะมีคนแถบ
ค่ะ ค่ะ
รอบอ่าวปัตตานีเนี่ยค่ะไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียกันมาก ไม่ว่าจะเป็นการไปเปิดร้านอาหารนะคะ บางคนก็ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ บางคนก็ไปเป็นกุ๊กนะคะ หรือไม่ก็ไปเป็นแคชเชียร์นะคะ หรือว่าพนักงานเก็บเงินค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณเวฮาลิโมเจมะนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ประเทศมาเลเซียมีถึง2ร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงค่ะ
เปิดร้านที่ประเทศมาเลเซียนานหรือยังคะ
ก็ประมาณ10 ปี
ค่ะอยู่ที่รัฐอะไรคะ
อยู่รัฐปะหัง
ค่ะแล้วร้านกับหม้อนี่ขายอะไรบ้างคะ
ก็ขายอาหารตามสั่ง ขายข้าวแล้วก็แล้วแต่เขาจะสั่งกับต้มยำแบบ
มีกี่ร้านคะ
ก็สองร้าน
อยู่ที่ปาฮังทั้งสองร้านเลยเหรอคะ
ทั้งสอง
แล้วทำไมถึงคิดไปเปิดร้านที่มาเลเซียคะ
ก็ที่บ้านเราแบบไม่มีงานทำเพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนสูง เพราะว่าทานุรู้สึกว่ามันทำงาน แบบสะดวกนะ ตอนแรกก็ไปรับจ้างเขา เพราะว่าพอมีประสบการณ์หน่อยก็ เปิดเองทำเอง เพื่อจะได้ให้ลูกเรียน มีน้องสาว
อืม
มาเลี้ยงลูกแต่ว่าไปไปมามา ไป2 อาทิตย์ก็กลับมาดูลูก
อืม
เพราะว่าลูกเรียนอยู่ที่นี่
ค่ะค่ะมีลูกกี่คนแล้วคะ
4 คน
ค่ะแล้วอยู่ที่นู่นลูกน้องเป็นคนไทยหมดเลยไหมคะ
ก็คนไทยหมดเลย ก็จากที่ว่าญาติน้องน้องเขย
อืม ค่ะ
หลาน
ค่ะ
ทำแบบครอบครัวกันเอง
ค่ะ แล้วลูกน้องมีทั้งหมดกี่คนคะ
ประมาณ15 คน
รายได้ดีไหมคะ
ก็พอได้แล้วพอ
ค่ะค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าที่บ้านไงที่บ้าน
ดีกว่าอยู่บ้าน
ที่บ้าน ไม่มีงานจะทำเราก็ไม่ได้เรียนสูงด้วย
แล้วก่อนที่กับมอจะไปทำงานมาเลกับมอทำอะไรคะที่นู่น
ก็รับจ้างเขา ในแง่แบบร้านอาหารกันจากประสบการณ์ที่บ้านเราไปทำที่นู่นที่ว่าเราอยู่
คนมาเลชอบใช่ไหมคะอาหารของคนไทยเขาว่ายังไงคะคนมาเลว่าไงบ้าง
เพราะว่า แบบรสเข้มข้นแบบทางนู้นเขา ทำให้เป็นแบบแกกินจืดๆที่บ้านเรานี่แบบทำสุดยอดนะแบบเข้มข้นเผ็ดอะไรแบบเนี้ย
อืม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 ดีไหมคะการที่ถ้าเกิดมีเด็กรุ่นหลังๆอยากไปทำงานมาเลจะแนะนำยังไงคะ
ก็ไปหาประสบการณ์มาก่อน จากที่ร้านก็เหมือนกันน้องๆแล้วก็หลานๆพอมาทำที่ร้านพอมีประสบการณ์ก็แยกกันทำเอง
แล้วเด็กนี้ให้เดือนเท่าไหร่คะ
แรกข้าวนี่จะเป็น500เหรียญ
ประมาณ5,000 บาท
5,000 บาทแล้วตั้งแต่นั้นขึ้นไปแล้วแต่ถ้าเป็นกุ๊กนั้นก็หมื่นกว่า
ก็กินอยู่กับก้าหมดเลย
กินอยู่ที่อยู่อะไร
อืมแล้วร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึงตี 2แต่ว่าเป็น2 ชิฟไง
แสดงว่าเห็นด้วยใช่ไหมคะที่คนบ้านเราจะหันไปทำประกอบอาชีพที่มาเลเซีย
ก็ ถ้าเห็น ทางเพราะว่าที่บ้านก็ยิ่งประสบการณ์เดี๋ยวนี้ที่บ้านด้วย มันกลัว ไม่ปลอดภัยระหวาดระแวงทุกวันเนี่ยถ้าอยู่ทางนู้นก็ นิ่งรู้สึกว่ามันสบายใจ ถ้าเราทำตามกฎของประเทศเขาเราจะสบายใจ
คุณผู้ฟังคะ นั่นคือเสียงสัมภาษณ์ของคุณแวฮาลิโมเจมะนะคะ เจ้าของร้านอาหารที่ประเทศมาเลเซียถึงผลดีที่ไปทำงานที่มาเลเซียมีรายได้ดีกว่า สามารถที่จะส่งลูกเรียนได้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะเมื่อกี้ก็เป็นเสียงของผู้ที่ไปประกอบอาชีพเปิดร้านอาหารที่ประเทศมาเลเซียนะคะ คราวนี้เราลองมาฟังคนที่ไปประกอบอาชีพเป็นคนปรุงอาหารที่ประเทศมาเลเซียกันบ้างค่ะ
ไปทำงานที่มาเลเซียกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ2-3 ปี
ค่ะไปทำอะไรคะ
ก็ตอนแรกๆไปก็เป็น พนักงานเสิร์ฟจานเก็บอะไร
คิดยังไงคะถึงไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีงานเนี่ยฮะ มีงานเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อย มีรายได้อะไรมาก แต่ว่าทำงานที่นู่นก็เหมือนกันขากลับก็ต้องใช้เงินขึ้นรถบัส
แล้วดีไหมคะรู้สึกดีไหมคะพอไปตั้งแต่ไปทำงานมาเลมา2-3 ปีนี้
ก็ดีเหมือนกันมีเงินเหมือนกันให้พ่อแม่ ให้น้องเรียนอะไรทำนองนั้น
แล้วมีลูกหรือยังแต่งงานหรือยังคะ
แต่งแล้วค่ะ
แล้วมีลูกหรือยังคะ
มีค่ะ
แล้วลูกใครดูแลคะ
แม่ดูแลอยู่คนโต เรียนอยู่ป.2 คนนี้อนุบาล1
อ๋อนี่ลูก แล้วกลับมาหาลูก กี่เดือนครั้งคะ
2 เดือนครั้งหนึ่ง
แล้วรู้สึกยังไงคะที่ต้องบอกว่าจากลูกไปอยู่มาเล
ความรู้สึกแม่ก็เหมือนคนทั่วไป คิดถึงทางบ้านเหมือนกันนะฮะ
ถ้ามีเด็กรุ่นใหม่ๆนี่อยากไปทำงานมาเลนี่มีอะไรจะแนะนำไหมอยากให้ไปไหมหรือว่าอะไรมีอะไรอยากแนะนำ
ไม่ให้ไปดีกว่าให้เรียนที่นี่ดีกว่าให้เรียนสูงๆทำงานที่บ้านเราดีกว่า แบบว่าเรานี่ไม่ค่อยเรียนหนังสือไง ถ้าเด็กๆอยากไปไม่ต้องไปดีกว่า
ทำไมอะลำบากคะที่นู่นหรือว่าไง
ลำบากเหมือนกันไม่ใช่ว่าไปที่นู่นไม่ใช่ได้ตังค์เยอะอะไรที่ต้องทำงาน อยู่ในครัว ออกเสิร์ฟออกอะไร ออกข้างนอกได้เพราะว่าไม่ผิด แต่ว่า ผิดเหมือนกันเพราะว่าพาสปอร์ตไม่ให้ทำงานที่ให้ไปเที่ยว เวลาโดนจับนั้น ผิดไปเที่ยวไม่เป็นไร ไปเที่ยวไม่เป็นไรอยู่ในร้านผิด ถ้าว่าเด็กเดี๋ยวนี้จะไปมาเลยไม่ต้องไปดีกว่าเรียนดีกว่า หาความรู้ดีกว่า
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงสัมภาษณ์ของคุณซาปิยะมุหวันนะคะที่ไปรับจ้างแรกๆก็เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะในร้านอาหารที่ประเทศมาเลเซียแต่ช่วงหลังนี้นะคะจากประสบการณ์การทำงานก็ทำให้เขาก็ได้เป็นคนปรุงอาหารหรือว่าทำให้เขานี่นะคะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะคราวนี้เราไปฟังคนที่ไปทำอาชีพเป็นแคชเชียร์กันบ้างค่ะที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
แล้วทำงานที่มาเลเซียนานหรือยังคะ
ก็นานประมาณ4-5 ปีอะ
ไปทำอะไรคะที่มาเล
ก็ไปทำงานทั่วไปแต่ มีแบบล้างจานพนักงานเสิร์ฟแล้วก็ ที่แคชเชียร์
รายได้ดีไหมคะ
ก็ประมาณ คันแรกนี่ที่ไปก็ประมาณ6,000อ่ะ แต่ก็ขึ้นเรื่อยๆก็ประมาณ8,000 9,000
แล้วปีหนึ่งกลับบ้านกี่ครั้งคะ
ก็ ก็หลายครั้งเหมือนกัน
แล้วทำไมถึงคิดไปทำงานมาเลคะถึงทำไมถึงไม่หางานทำที่ในบ้านเรา
ก็แบบส่วนมากไม่มีความรู้อ่ะ ไม่มีความรู้เรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำงานมาเลยได้เก็บเงินได้เยอะไหมคะ
ก็เก็บได้อะถ้าแบบไม่ซื้อของอะไรก็เก็บได้ถ้าแบบเราชอบซื้อของ <laughs> ก็เก็บน้อยหน่อย ถ้าส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยแต่งตัวนะเขาเก็บเยอะอะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องเสียอะไรเลยค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรกับเถ้าแก่ก็จ่ายหมดไง
ค่ะค่ะ แล้วเห็นด้วยไหมคะที่คนบ้านเราไปทำงานมาเลกันเยอะๆอะค่ะ
เพราะว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่า นี่เหมือนกะในบ้านนี่ เสียเลยแต่ว่าแบบไม่มีคนด้วยแบบ งานที่บ้านก็ ลำบากเราเรียนไม่จบไง ก็จำเป็นน่ะต้องไป
แล้วถ้ามีเด็กรุ่นใหม่ๆเด็กวัยรุ่นใหม่ๆอยากไปเขา
ไม่
อยากแนะนำยังไงมั่งอะ
ให้เขาฟังนะ
ถ้าใจกะนะไม่อยากแนะนำอยากให้เรียนต่อ ไม่ชอบจุดนี้ เพราะว่าคนไปมาเลเนี่ย มีแบบหลายๆอย่างมันลำบากก็ลำบาก ก็ต้องหนีตำรวจเขาอ่ะ เขาช่วงนี้เขาจับกันแล้วเนี่ย เขาต้องทำวีซ่าหมดเลยไง เขาต้องการเงินเข้าประเทศเขามั่ง
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงสัมภาษณ์ของคุณฮามิโนะปออิแตเยะนะคะคุณผู้ฟังคะผู้หญิงที่ไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียมีทั้งสตรีและเยาวชนที่อยู่ในหมู่บ้านตันหยงลูโละนะคะ ถึงผลดีก็มีรายได้ดีนะคะสามารถที่จะส่งลูกไปเรียนได้นะคะแต่ก็ยังมีผลเสียนะคะก็คือที่ทิ้งบ้านนานๆนะคะไม่ได้รับการดูแลบางคนนะคะต้องทิ้งลูกกับผู้สูงอายุหรือว่าพ่อแม่ที่อยู่ในชุมชนอาจจะทำให้เด็กไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรค่ะ
ค่ะคุณยะคะแล้วการที่เราได้เข้าไปในชุมชนนี้นะคะเราก็ได้ทราบมานะคะว่าการที่เราจะไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียได้เนี่ยนะคะก็ต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมแรงงานของประเทศมาเลเซียเขาค่ะหรือที่เรียกว่าทำวีซ่าค่ะค่าใช้จ่ายครั้งแรกนะคะก็ประมาณ 8,000 บาทค่ะก็จะมีการฉีดยานะคะแล้วก็ถ่ายรูปค่ะแล้วก็ทุก3เดือนนะคะก็ต้องไปจ็อบนะคะหรือว่าต่ออายุวีซ่าค่ะก็ยังต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกนะคะอันนี้นะคะก็จะจ่ายกันคนละครึ่งค่ะระหว่างเฒ่าแก่เจ้าของร้านนะคะกับลูกจ้างค่ะแต่ที่ทราบมานะคะก็คือว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่ไปนะคะก็ไม่ค่อยได้ทำวีซ่ากันทั้งหมดนะคะบางคนก็ไปกับพาสปอร์ตสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะถ้าทางมาเลเซียเขาจับได้นะคะว่าเราไปทำงานก็บางคนก็โดนติดคุกนะคะหรือไม่ก็โดนปรับเป็นแสนบาทเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันย่าอาลีค่ะ
และดิฉันอัศรารัตการันค่ะ
ต้องลาไปก่อนนะคะขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้